Ark the Legend ตอนที่ 107 เปลี่ยนทิศ ไอ้เจ้าวิวกุลิมาทำได้ดีเลยทีเดียว สายตาหนึ่งกำลังมองต้นไม้โลกยูซูเลียอยู่ ร่างที่ใหญ่ และเจือจางของนักจักรคนหนึ่งกำลังหัวเราะและพึมพำหลังมันได้กลืนกินหัวใจแห่งต้นไม้โลกเข้าไป มันหังการขึ้นมาก ชายคนนี้เป็นนักรบเผ่านาคุจักรนามว่าคูรันกา อันที่จริงแล้วประมุขดั้งเดิมของเผ่านาคุจักรก็คือคูรันกาแต่ช่วงที่เขาไม่อยู่วิลกูริมาได้กลืนกินหัวใจแห่งต้นไม้โลกพร้อมทั้งฉกฉวยตำแหน่งนี้ไป เป็นเพราะเหตุนั้นคูรันกาจึงได้โดนลดฐานะลงจากประมุขเป็นผู้พิทักษ์เผ่า อย่างไรแล้วเพราะอดีตครั้งนี้คูรันกาจึงไม่คิดจะยื่นมือเข้าช่วยเหลือวิลกูริมาแต่อย่างใด พวกมันทั้งหมดจะเป็นพลังงานให้ท่าน คูรันกาเอ่ยกับชายที่ยืนอยู่ข้างกาย เป็นผู้ชายที่มีผมสีแดงและสวมใส่หน้ากากสีขาว ARK ได้รับภารกิจระดับตำนานนี้มา บอสของภารกิจครั้งนี้ไม่มีทางที่จะโค่นล้มได้โดยง่าย ถูกต้องแล้ว เดิมทีสมควรจะต้องมีคูรันก้าและผู้พิทักษ์เผ่าอีกนับ10คนคอยเข้าช่วยเหลือวิลกุลิมาที่กำลังอ่อนแรง ส่วนสุดท้ายของภารกิจคือต้องต่อสู้กับพวกมันทั้งหมด นั่นคือในตอนแรกอย่างที่มันควรจะเป็น แต่ว่ากลับมีผู้หนึ่งที่เข้ามาหยุดยั้งและฉกชิงการควบคุมจากเผ่านาคุจักรหรือก็คือชายสีแดง เขากำลังพยักหน้ารับและกล่าวตอบ ทุกสิ่งจะเป็นไปตามคำทำนาย <laughs> ตอนนี้พวกเรากำลังจะสมปรารถนานับ100 ปีของเผ่านาคุจักร โลกใต้พิภพกำลังจะตกอยู่ในมือพวกเรา คูรันก้ายิ้มด้วยความพึงพอใจขณะที่มองไปยังชายสีแดง ว่าแต่ทางกลุ่มของจีเวลท่านจะทำเช่นไร พวกมันยังมีค่าอะไรอีกหรือไม่ สัญญาที่จะมอบพื้นที่ทางใต้ของโลกใต้พิภพให้กับพวกมันนั้นจะเป็นต้องรักษาด้วยหรือ กิลเฮอร์มิตและจีเวลค่อนข้างมีพลังอำนาจในโลกกลาง ในเมื่อเผ่านาคุจักรนั้นไม่อาจจะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ พวกเขาล้วนยังมีค่าอยู่ เรื่องนี้ให้ปล่อยไปตามกระแสน้ำ หากว่านายท่านว่าเช่นนั้น คูรันกล้าคล้ายกับไม่พอใจแต่ก็ยังคงโค้งกายรับอย่างมีมารยาท จากนั้นจึงค่อยมองไปยัง ARK และพึมพำด้วยน้ำเสียงที่ตึงเครียด ว่าแต่ชายคนนั้นคิดจะทำอะไรหรือ ARK ตอนนี้กำลังเผชิญหน้ากับดอกไม้ขณะที่ถือนิวเคลียสของยูซูเลียเอาไว้ ชายสีแดงพึมพำเล็กน้อยก่อนที่จะประสานเสียงหัวเราะและปล่อยออก <laughs> เขาก็แค่คนที่คิดว่าตัวเองเป็นผู้กอบกู้ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงจุดหมายแล้ว ทั้งหมดที่หมอนั่นทำก็เพื่อฟื้นคืนชีพให้กับยูซูเลีย จะมีอะไรอื่นให้ทำอีกได้กันนะ และในขณะนั้นระหว่างที่ชายสีแดงกำลังพูดอยู่นั่นเอง ฉับพลัน ARK ได้นำเอาบางสิ่งออกมาจากกระเป๋า เขาเริ่มที่จะวาดวงเวทโดยที่ใช้ทรายประหลาดเรืองแสงอยู่ภายในมือ ดวงตาของชายสีแดงตอนนี้นั้นถึงกับเบิกออกกว้างมองภาพตรงหน้าอย่างไม่อยากจะเชื่อสายตา นั่นมันโหเคลื่อนย้ายมิติของมาคาโร่ ไม่มีทางไอ้หมอนี่ หยุดเข้าไปหยุดมัน ขอรับท่านคิดจะทำฮะ คูลันก้าก้มหน้าลงไปมองอย่างโง่งมแต่ว่า ARK ตอนนี้ก็สร้างวงเวทเสร็จพร้อมกับเปิดประตูออกไป ไม่ช้า ARK ชามาร่าและลาเลเต้ก็ได้กระโจนตัวเข้าไปใส่ประตูดังกล่าวก่อนที่จะหายวับไป นี่มันบัดซบมันเอายูซูเลียไปแล้วเรื่องนี้มันเรื่องบ้าอะไรกันไม่มีทางมันรู้แผนการของเรางั้นหรือเรื่องแบบนั้นมัน ชายสีแดงไม่อาจจะสะกดข่มอารมณ์และความสับสนได้อีกต่อไป ก่อนที่จะพึมพำออกมา แต่แล้วร่างกายกลับต้องสั่นสะท้านอย่างฉับพลัน มันคิดฟื้นคืนชีพกับยูซูเลียไปอาณาเขตของเผ่าบารัน ไม่คิดเลยว่ามันที่ลำบากมาถึงที่นี่จะมีความคิดสับปรับเช่นนี้ได้ ต้องไปหยุดมันไม่งั้นแผนการได้พังหมดสิ้น เรียกรวมกำลังพลการฟื้นคืนชีพยูซูเลียไม่ใช่เรื่องง่ายยังพอมีเวลาอยู่จับตัวมันแล้วเก็บกู้หัวใจแห่งยูซูเลียคืนมา ขอรับข้าจะไปรวมพล คูรันก้าเร่งร้อนจากไป <laughs> ทำไมเราฉลาดแบบนี้กันนะ ARK ยิ้มขณะที่เดินออกจากประตูอันที่จริง ARK คิดจะฟื้นคืนชีพยูซูเลียที่อาไครอนจริง ไม่สิเขาคิดว่าต้องฟื้นคืนชีพที่นั่นอย่างเดียวต่างหากล่ะ แต่ว่าเขาพลันพบถึงบางสิ่งขณะที่ตรวจสอบหน้าต่างข้อมูลหัวใจแห่งยูซูเลียเอาไว้ คำอธิบายที่ว่าเงื่อนไขจำเป็นจะต้องครบถ้วนในสถานที่ เพื่อทำการฟื้นคืนชีพให้กับต้นไม้โลกถ้าหากว่าหัวใจแห่งยูซูเลียนั้นรวมเข้าไปกับดอกไม้ดั้งเดิมแต่แรกเขาคงจะไม่มีทางรู้ถึงข้อมูลนี้ อีกสิ่งที่ทำให้เขาคิดขึ้นมาได้ก็เป็นเพราะตอนที่เห็นวิลกูลิมากลืนกินหัวใจแห่งยูซูเลียเข้าไป หรือนั่นก็หมายความว่ายูซูเลียนั้นสามารถฟื้นคืนชีพในสถานที่แห่งใดก็ได้ไม่ว่าจะเป็นนอกหรือในอาเกรอนขอแค่เพียงมีเงื่อนไขที่ต้องการอย่างครบเท่านั้นก็พอไม่ใช่หรอกหรือ แน่นอนว่าต้องจำกัดอยู่ที่เงื่อนไขในโลกใต้พิภพและพระจันทร์เต็มดวงแต่ว่า สถานที่ซึ่งต้นไม้โลกให้การค้ำจุนได้รับบัฟอันมหาศาลโปโปที่ยังเป็นเพียงแค่เมล็ดไม่ใช่ว่ามอบผลประโยชน์ที่มหาศาลให้กับหมู่บ้านแลนเซลหรอกหรือไงกันนะ ถ้าหากว่า ARK คิดจะฟื้นคืนชีพยูซูเลียในอาเกรอนแบบนั้นผลประโยชน์ที่ได้ก็จะตกไปอยู่ในมือของเผ่านาคุจักกันพอดีนะสิ จะบ้าหรือไงเพราะอะไรทำไมต้องมาช่วยเผ่านาคุจักด้วยล่ะ ยังคงมีเวลาอีกพอสมควรก่อนจันทร์เต็มดวงจะหมดช่วงเวลา ระหว่างนี้เราต้องเตรียมการฟื้นคืนชีพยูซูเลียที่ป้อมปราการฮามาน บางทีเงื่อนไขที่จำเป็นน่าจะอยู่ที่ในหน้าต่างข้อมูลเช่นเดียวกันนั่นแหละ ARK เริ่มคาดเดาว่าสิ่งที่ต้องใช้ในการฟื้นคืนชีพต้นไม้โลกนั้นมีอะไรบ้าง แน่นอนว่าย่อมต้องมีดินศักดิ์สิทธิ์และ ARK เองก็รู้ว่าสถานที่ซึ่งมีดินศักดิ์สิทธิ์ดังกล่าวนั้นมีจำนวนอยู่มาก หมู่บ้านแลนเซล สถานที่ซึ่งโปโป้ถูกปลูกเอาไว้และเป็นพื้นที่การเกษตรทั้งหมดล้วนแต่มีดินศักดิ์สิทธิ์ผสมปนเปอยู่ ในตอนนี้ปัญหา ผลิตผลขาดแคลนของหมู่บ้านแลนเซลก็ได้คลี่คลายแล้วมันคงจะไม่มีปัญหาอะไรหากว่าต้องนำดินศักดิ์สิทธิ์มาใช้ทางนี้ด้วยสักหน่อย นอกจากนี้แล้วประสิทธิภาพของดินศักดิ์สิทธิ์นั้นยังเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าในอดีต ARK ได้ใช้การเยียวยาปาฏิหาริย์เสริมประสิทธิภาพเข้าไป ประสิทธิภาพเหล่านั้น กับการที่จะนำเอาไปปลูกพืชไร่พืชสวนนับว่าเกินเลยไปมาก ถ้าเราฟื้นคืนชีพยูซูเลียที่ป้อมปราการฮามานแบบนั้นแล้วคงจะได้ผลกำไรชิ้นใหญ่ <laughs> ถูกต้อง ARK หาได้ตระหนักถึงแผนการซ่อนเร้นของผู้ชายสีแดงแต่อย่างใด ก็เรียกได้ว่า ARK ไม่ได้รู้ถึงแผนการนะครับ เขาเพียงแค่คิดว่าจะทำยังไงถึงจะช่วยตัวเองได้ ให้ได้รับเงินเพิ่มจนนำไปสู่ความคิดที่แตกต่าง เมียว เมื่อ ARK ปรากฏตัวที่กลางหมู่บ้านแลนเซล จาน่าที่กำลังร่ายรำอยู่ก็พุ่งเข้าหา ARK ในทันที แต่แล้วเมื่อเธอพบเห็นลาเลียเต้จึงเริ่มหูกระดิก อะไรกันเงี้ยว คราวนี้เป็นผู้หญิงอื่นอีกแล้วเหรอ นายมันคนเจ้าชู้ เฮ้ย ไม่เอานะฉันไม่มีเวลาเล่นนะจาน่า ARK ดันจาน่าให้พ้นทางก่อนที่จะวิ่งไปยังจัตุรัส เหมียว ผลักฉันเลยเหรอเนี่ย กล้าหาญขนาดนี้เหรอ ARK กลายเป็นคนไม่ดีไปแล้วเหมียว จาน่าหลีตาลงแคบก่อนที่จะกระดิกหางไปมา เหมียวเหมียวเหมียว แต่จาน่าก็ไม่รังเกียจ bad boy หรอกนะ เหมียว กลายเป็นน่าสนใจขึ้นอีกเยอะเลยนะเนี่ย ในขณะนั้นเองคล้ายกับคำพูดของจาน่าไปจุดประกายเหล่าแฟนคลับเข้าให้ กระแส bad boy มันกำลังมาแรงหรือยังไงเนี่ย ลองเร็วบ้างดีไหมนะ อย่างไรแล้ว ARK ก็ไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้แต่อย่างใด นับจากนี้ทุกวินาทีคือการต่อสู้ เขาจำเป็นจะต้องฟื้นคืนชีพยูซูเลียให้ได้ภายในช่วงที่โลกใต้พิภพยังคงเป็นเวลาที่จันทร์เต็มดวง เพราะว่าเขาใช้เวลากับอาเกรอนไปพอสมควร ตอนนี้จึงเหลือเวลาอีกเพียงแค่2ชั่วโมงเท่านั้น เขาจำเป็นต้องขนย้ายดินศักดิ์สิทธิ์จำนวนหนึ่งเพื่อทำการเตรียมฟื้นคืนชีพให้กับยูซูเลีย คุณลุงกาเลน โอ้ ARK หรือเจ้ามาก็ดี ร้านของเจ้า ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาครับ ได้โปรดเรียกรวมพลเร่งด่วนด้วย รวมพลหรือ เกิดเรื่องอะไรขึ้นกันนะ กาเลนเอ่ยถามขณะที่ ARK อธิบายเรื่องราวตอนนี้ในโลกใต้พิภพให้ได้ฟังโดยสรุป หมายความว่าโลกใต้พิภพที่พวกโบนาและพวกเด็กพวกนั้นจากมากำลังหาทางกู้คืนอย่างนั้นสินะ ภาคบารันตอนนี้มีมูลค่ากับบรรดาลูกค้าของหมู่บ้านมากเอาเรื่องเลย นอกจากนี้แล้วเจ้ายังเป็นเจ้าของดินศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดด้วย ข้าจะกะเกณฑ์ชาวบ้านทั้งหมดให้รวบรวมดินศักดิ์สิทธิ์จากในพื้นที่มา ว่าแต่เจ้าต้องการเท่าไหร่หรือ ประมาณปริมาณ2เท่าของจำนวนดินที่ใช้ปลูกโปโป้น่าจะพอครับ นั่นคงต้องใช้พื้นที่ 3-4 แปลง ได้ ข้าจะไปเตรียมการให้ในทันทีเลย กาเลนเร่งร้อนจากไปในขณะที่เรียกรวมชาวเกษตรกร ARK ที่สร้างความประทับใจกับพวกเขาเมื่อครั้งก่อนหน้านี้ ในตอนขนย้ายดินศักดิ์สิทธิ์ไว้มาก เพราะอย่างนั้นพวกเขาจึงไม่กล้าที่จะบ่นแม้สักครึ่งคำ หลังจากที่ผ่านไปอีก1ชั่วโมง พื้นที่แห่งหนึ่งซึ่งถูกจัดเตรียมเอาไว้ก็เต็มไปด้วยดินศักดิ์สิทธิ์จำนวนที่ต้องการ ถ้างั้นผมไปก่อนนะครับ ขอให้เจ้าประสบความสำเร็จนะ ARK ที่เตรียมการเสร็จสิ้นแล้วก็เริ่มที่จะวาดวงเวทขึ้นอีกครั้ง ก็ที่เตรียมการได้ไวนี่น่าจะเป็นเพราะว่าปีอาโรมาช่วยนะครับทุกคนนะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ดินพวกนี้มีหลายเกวียนเลยทีเดียว นี่หมายความว่าเราต้องใช้ผงเคลื่อนย้ายมิติหลายกิโลเพื่อขนย้ายเหรอ ไม่ใช่สิ ไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว พอโลกใต้ภพกลับคืนสู่โลกกลาง ผงพวกนี้ก็ไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้ว ARK ตอนนี้ตั้งใจแน่วแน่ขณะที่เริ่มใช้ผงที่เหลือเพื่อทำการสร้างประตูขนาดใหญ่ขึ้นที่มุมหนึ่งของหมู่บ้าน จากนั้นเขาจึงเข้าประตูดังกล่าวไป และไปปรากฏตัวที่ป้อมปราการฮามาน ARK นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ จัสติสแมนและกลุ่มทันบนที่เหลือต่างเร่งร้อนเข้ามาถามไถ่เมื่อเข้ามาถึงป้อมปราการ เกิดเรื่องอะไรขึ้น ไม่ใช่นายบอกเลยว่าถ้าทำภารกิจสำเร็จที่โลกใต้ภพมันจะกลับคืนสู่โลกกลางน่ะ ล้มเหลวอย่างนั้นเหรอ ไม่ครับ แต่ผมกำลังจะเริ่มเดี๋ยวนี้ล่ะ ARK ยิ้มให้ขณะที่อธิบายสถานการณ์ จากนั้นจัสติสแมนจึงหัวเราะออกและค่อยตบไหล่ ARK <laughs> สมแล้วที่เป็น ARK ในสถานการณ์แบบนั้นใครกันมันจะคิดเหมือนนายได้นะ ดีดีดีไม่ต้องพูดต้องกล่าวอะไรแล้ว ไปเรียกรวมพลพวกทหารมา เริ่มงานกันได้แล้ว โอ้พวกเราจะได้เห็นต้นไม้โลกฟื้นคืนชีพ ที่เมืองแห่งนี้ด้วยตาของตัวเองกันเลยเหรอ เบซอทิลและเหล่าผู้อาวุโสต่างก็มองด้วยสายตาที่ปลาบปลื้ม กองทหารชาวบารันที่เพิ่งจะมาถึงไม่นานก็เริ่มเตรียมขุดถมดินกันแล้ว พวกเขาจะต้องจัดทำบ่อดินเหมือนกันกับที่โปโป้เพื่อทำการปลูกยูซูเลียให้อย่างรากลึก ARK ตอนนี้กำลังก้มเงยเพื่อมองดวงจันทร์เต็มดวงไปด้วย ระหว่างการดำเนินงานที่กำลังไหลลื่น ดวงจันทร์ขนาดใหญ่มหึมาตอนนี้ลงมาใกล้จนคล้ายกับสามารถจะสัมผัสได้หากว่ายื่นมือไปบนยอดเขา เหลือเวลาอีก 45 นาทีมันน่าจะพอนะ ARK เริ่มรู้สึกผ่อนคลายขึ้นมาก แต่แล้วในฉับพลันนั่นเอง ร่างสีดำใหญ่ยักษ์พลันปรากฏขึ้นขวางทางกลางดวงจันทร์เต็มดวง มันดูคล้ายกับกลุ่มนกที่ยิ่งร่อนลงมายิ่งตัวใหญ่ขึ้น ARK หรี่ตามองก่อนที่จะเบิกดวงตาออกกว้างด้วยความแตกตื่น